เนี่ยหลายตันอยู่นะเนาะ
น้องเงินโน่มาไงเนี่ย น้องไงยังมา มังเงอนี่กี่มังอะเป็นเป็นคนอันนี้ เสียเทียอันนี้มังไงยะบ่ปุ่นว่าจริงไงยะวะ ข้างล่างนี่นะเต็ม มาข้างล่าง
หมดเลยเหรอ
มีหมดเลยเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเทไว้นะมามาดูนี่ เทนะ
ลุกมาก
นี่เห็นไหม
กล่องได้ไหน
อืม
เออนี่หนัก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 
อันนี้เสียเสียเพราะผีนั่นแหละลูกแค่ครั้งนี้นะตากกลับมาก็เลยเสีย นักอยู่นะอยู่เดี๋ยว ไทยเลย เยี่ยมมั้งล่ะ เออ
ทำอะไรครับผม
ได้เดี๋ยว
พูดพูดไทยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าไม่มีใครซื้อก็เลยไม่ได้กินไม่ได้ คัดอยู่
ราคาไม่ดีก็ไม่ต้องทิ้งทิ้งมาเลย ทิ้งไปทิ้งไปหมดเลย
ไม่มีราคา ขายไม่ได้ พวกเราเดือดร้อน
พื้นที่มีผู้ปลูกขิงเยอะหรือเปล่า
เยอะอยู่ครับ เยอะมากครับ ทั้งบ้านนี้ปลูกครับ
ประมาณกี่ไร่ครับ
บางคนก็ปลูกเป็นตันเลยครับ ปลูกเยอะมากเลยครับ
แล้วปัญหาในปีนี้คือ
ปัญหาในปีนี้ก็คือขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อครับ ก็ต้องขนเอาทิ้ง อยากให้ช่วยครับ เพราะไม่มีคนซื้อเพราะผมก็ลำบากมากครับ เมื่อก่อนนี่ได้ขายอยู่ครับขายในราคายี่สิบสามสิบบาทนี่ได้ขายอยู่แต่ในปีนี้เอ่อไม่มีใครซื้อหนึ่งบาทไม่มีใครซื้อเลยครับไม่มีใครมาเอาเลย
ให้ฟรีก็ไม่เอา
ให้ฟรีไม่เอาเลยครับ
แล้ว
ก็จำเป็นต้องให้เน่าเสียอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไม่มีใครเอา ผมผมก็บางคนก็เอาทิ้งไปเยอะแล้วครับ ที่ที่เหลือนี่ก็คือตอนนี้ไม่รู้จะทำไงถ้าไม่มีคนเอาอันนี้ก็ได้ได้เอาทิ้งอยู่ดีครับ ปุ๋ยก็แพงครับยาก็แพงแต่ ไอ้ที่ผลที่ได้รับก็คือไม่มีคนซื้อครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าให้มาช่วยนะครับอย่าให้เข้ามาดูครับ บางทีก็มีคนมารับซื้อถึงที่ครับอ่าอ่าอ่าปีที่ผ่านมานะครับแต่ก่อนนะครับแต่ตอนนี้พวกผมเอาไปให้เขาก็ยังไม่มีใครซื้อครับ
ไม่มีคนซื้อครับเลย
ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย มีเยอะค่ะเพราะว่าทุกคนปลูกขิงค่ะ
ทั้งครอบครัวเนาะ
ทั้งครอบครัวทั้งหมู่บ้านนะคะ
คือต้นทุนก็ไม่ได้คืน
ค่ะต้นทุนก็ยังไม่ได้ค่ะ
คือไม่รู้จะขายใครไม่มีใครรับซื้อเลย
ค่ะเพราะว่าไม่มีใครรับซื้อก็เลยขายไม่ได้ค่ะ
โอเค